เก๋งในราคาแค่แสนห้าซื้อเสร็จรับรถรับเล่มภายในวันครับผมกับคันนี้นะเชฟโซนิกโอ้โหโคตรสวยเลยรถคันนี้ปีอะไรน้องแบม
สิบห้าค่ะ
รถปี สองพันสิบห้า เลขไมล์แค่หลักแสนครับผมกับคันนี้นะดูไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบไฮโลเจน
ไม่หลักหมื่น
ไมล์หลักหมื่นเหรอ
อ่า
ตลกอ๋อไมล์ห้าหมื่นกว่าโอ้จำผิดคันเพราะรถราคาหลักแสนเรามีหลายคันครับผมเหมือนที่บอกพี่ขายรถไม่ขายฝันนะครับผมนะดูไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบไฮโลเจนแบบนี้มีให้สองหลอดด้วยกันสว่างคาตาแน่นอนมาพร้อมไฟตัดหมอกแต่ไม่ตัด
ฝัน ใช
อ้โห่ พี่แต่วันนี้กรณีพิเศษของผมนะพี่ไม่ต้องไปจ้างชงจ้างช่างหรือว่าไปหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดูรถมือสองของเรานะว่ามีการชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่พูดไวไปเอาใหม่ชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่หรือกอไหมหรือเปล่าเหมือนที่บอกพี่รถพันนั้นเราไม่เอามาขายผมขายรถไม่ขายฝันแต่ก่อนอื่นมาดูนี่เปิดกระโปรงให้ดูนะเปิดกระโปรงง่ายๆใช้มือนิ้วเดียวนะแล้วก็สอดใส่เข้าไปตรงนี้ครับผมนะ นี่ปั๊บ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 คำคำคำหาแป๊บนึงแอบ
อ่า
เป็นไงเฮ้ยโล่งอกคิดว่าไม่เจอนะดูอันนี้คันนี้ผมสตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะก่อนอื่นเปิดกระโปรงมาพี่ดูน็อตซ้ายขวาว่ามีรอยไขรอยขันหรือเปล่าครับผมนะถ้ามีรอยไขรอยขันนะแปลว่ารถคันนี้มีการถอดฝากระโปรงมาเม็ดวงเม็ดมาร์กเม็ดอาร์คชัดเจนเต็มๆแบบนี้ทุกเม็ดครับผมนะแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วเป็นไงโคตรสวยโคตรสุดไม่ต้องห่วงพี่ซื้อรถกับผมนะเอาแบตใหม่ไปใช้แบตเก่าทำอะไรล่ะเอาไปเก็บเราไม่ให้เราไม่ให้ของของของเก่าไปประมาณนี้นะแล้วเปิดกระโปรงมาพี่มือนี้ทำอะไรเห็นตรงนี้ไหมครับผมเช็คน้ำมันเครื่องก่อนเลยหยิบออกมา
อ่า โอ้
นี่เห็นไหมน้ำมันเครื่องไม่มีรอยดำไม่มีรอยน้ำตาลเลย หอมด้วยเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนมาให้ลูกค้ารอรับรถอยู่แล้วเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะแล้วก็ดูตรงนี้น้องแบมซูมดูใกล้ๆจ้ะ
เฮ้ย เลยเหรอ
นี่เห็นไหม มีไอไหมมีอะไรไหมไม่มีนะไม่มีไอไม่มีควันออกมาเพราะว่าการเผาไหม้ของเครื่องตัวนี้นะดีเยี่ยมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมเป็นไงกิ๊บกิ๊บและให้ซูมดูข้างในตรงนี้นี่ คำว่าเหล็กกับพี่ถ้ามันโดนน้ำมันเป็นสนิมแน่นอนแต่คันนี้ครับผมนะรถไม่มีสนิมแปลว่ารถไม่มีจมน้ำมาแน่นอนชนหนักไหมเฮ้ยป้าชนหนักก็เปล่านี่มีไหมล่ะชนหนักเนี่ยคานเคินเต็มๆแบบนี้ทุกเม็ดพี่มอกงมกยังอยู่เช็คได้บาคงบาโค้ดมีให้ครับผมนะ แต่คันนี้หม้อน้ำเป็นตัวใหม่พี่เติมน้ำได้ตรงนี้ ไม่ต้องเติมนี้ไม่เปิดมาระเบิดตูมไม่มี อันไม่อันตรายแบบนั้นเดี๋ยวปิดกระโปรงรถกันเดี๋ยวให้ไปดูรถด้านใน ภายในรถก็ดีเยี่ยมนะแล้วเวลาปิดฝากระโปรงรถนะพี่ไม่ต้องปล่อยให้มันดังนี้ตุ้มบางคนแบบปล่อยไงกลัวหนีบมือกลัวมือขาดแต่แบบว่าปล่อยแรงไปหน่อยนี่อันนี้ยุบยุบเอ้ยอันนี้บุบยุบนั่นเองครับผมนะแต่แค่นี้พอพี่ประมาณคืบเดียวครับผมนะปล่อยแบบนี้
ยุบ อ่า
เห็นไหม เนียนเนียนกิ๊บกิ๊บแบบนี้ครับผมกับนี่เลยครับ โซนิคครับผมไปดูกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้เป็น แอล อี ดี นะนี่แม็กเดิมจากโรงงานยางไม่ต้องห่วงเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยดูสิดอกยงดอกยางยังอยู่เต็มแบบนี้ทุกเม็ดทุกดอก
เปลี่ยนแค่เส้นเดียวหรือเปล่า
เปลี่ยนสี่เส้นที่เปลี่ยนทำไมละเส้นเดียวเดี๋ยวลูกก็เดินอย่างนี้เดี๋ยวรอเอา
<laughs> ไม่ใช่
น้องแพมขึ้นรถเดี๋ยวไปดูด้านในครับผม นี่และที่สำคัญนะพี่โซนิกนะปกติประตูจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ของเขาแบบนี้เลย
ใช่
นี่
ดีไซน์เขามาก่อนการเนาะ
ดีไซน์แบบหรูหราแมวร้องเหมียวเหมียวเลยแหละ นี่ไปดูด้านใน นะ นี่เลยโอ้โหโคตรสวยหน้าจงหน้าจอมีระบบสัมผัสสามารถต่อบลูทงบลูทูธได้เรียบร้อยนะ audio audio คาบงคาเพคาเพยังไม่มีตัวนี้แต่ถ้าจะติดจอใหม่นะชมว่าผมหล่อนะเดี๋ยวผมติดจอให้ฟรี
อ่า
ไม่คิดเงินเพิ่มสักบาท
เลยเหรอ
ไม่คิดเพิ่มจริง
เฮ้ยพี่หล่อจัง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เก็บหนู หยอกหยอกหยอกอ่ะแล้วก็เบรกมือนะเป็นแบบนี้ครับผมนะเบรกมือแบบดึงอยู่แล้ววิธีวิธีการดึงเบรกมือนะบางคนแบบดึงงี้
<laughs>
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นอันนั้นเวอร์ไปเอาแบบนี้พอครับผมนี่นับหนึ่งดึงดึงมานะหนึ่งสองสามสี่สี่แก๊กก็พอแล้วน้องอยู่แล้วเห็นไหมรถไม่ขยับไปไหนเลยถามว่าคันนี้มีกล้องถอยให้ไหมคันนี้ไม่มีกล้องถอยให้นะครับผมนะเพราะในราคาแค่แสนห้าพี่เอาอะไรมากมายอ่ะ
อืม
แต่ถ้าพี่อยากได้เหมือนที่บอกชมผมรอผมติดจอให้
เฮ้ยพี่หล่อจัง
เดี๋ยวติดให้เลย
อ่าโอเค
นะ คันนี้มีกล้องถอยแล้วเวลาเดินหน้าเวลาเข้าตัว พี เนี่ย นะเขาจะล็อกเองสังเกตตรงนี้น้องแบมดูตรงนี้นี่นี่นี่
อ่ะ
อ่ะอันนี้พี่เข้าเกียร์ D นะคือเดินหน้าเห็นไหม
อ่า
นี่นี่น้องแบมมาดูตรงนี้นี่ข้างหน้านี่ข้างหน้าข้างหน้าดีกว่าตรงนี้ดีกว่านี่นี่นี่
อ่าอ่า
อ่ะดูนะเห็นไหมครับผมตรงนี้นะนี่เวลาผมเข้าเกียร์ตัว D นะเดินหน้ายุบเองเห็นไหม้
โอ
แล้วเวลาจอดตัว พี นะปั๊บเป็นไง
เอ้ยสุดยอด
และตรงนี้พี่ดีไซน์เขาสวยมากมายเลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่ดีไซน์เป็นหนังสีน้ำตาลแบบนี้ครับผมนะตรงนี้ก็มีที่เก็บของให้ด้วยนะสามารถเก็บวางโทรศัพท์ได้ชาร์จบงชาร์จแบตได้ด้วยกันมีตรงนี้ให้ บี เอ็ม ยู เอ็กซ์ มีอะไรให้พร้อมเรียบร้อยที่จุดบุหรี่อยู่ตรงพี่
โอ้ยหนังรอบคันเลยแล้วคันนี้
นี่ รอบคันคันนี้หนังรอบคันเลยภาพยนตร์รอบคันเลยตัวนี้
ไม่ใช่
แล้วก็สามารถวางกระป๋องได้ถึงสามกระป๋องกันเลยทีเดียว
อ่าให้ดู
กระป๋องน้ำนะครับผมกระป๋องน้ำนะนี่
ปกติรถเขาจะเป็นสี two-tone อันนี้เป็นสี three-tone เลยค่ะ
ทีโทนสามสีสี่สีรวมกันเลยอ่ะนะและอันนี้เป็นกล้องหน้านะเราติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วครับผมนะกล้องบันทึกหน้ากล้องบันทึกหน้าไว้ใช้ประโยชน์อะไรได้ก็คือสมมติว่าเรามีประกันเนี้ยถ้าเรามีกล้องใช่ไหมเขาลดให้สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองอันนี้คือข้อดี
อืม
นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกประกันว่าประกันตัวไหนดีกว่า นะแล้วก็ล็อกรถภายในเก่งกดตรงนี้นี่ นี่แอร์เป็นระบบ manual ครับผมปรับลงตรงลงเท้าลงอกขึ้นนงขึ้นหน้าได้หมดเลยนะแล้วก็ที่สำคัญไม่พวงอะไรพวงอะไรแบบ
<laughs>
multifunction แบบนี้ครับผมเสียงแตรดังแบบนี้นะ อ่าฮะเสียงแตรดังเหมือนเบนซ์พี่นะเสียงแตรเบนซ์แบบนี้เขาเรียกเสียงแตรเบนซ์ครับผมถามว่าตรงคิ้วมีกระจกให้ไหมนี่ไม่ต้องห่วงเลยสำหรับคุณผู้หญิงท่านไหนนะที่อยากแต่งนงแต่งหน้าทาลิปทาปากทาเอยนะนี่ครับผม
เฮ้ ย อ่า
มีกระจกให้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ดูดิร้อยเปอร์เซ็นต์ละ ฝั่งนี้ก็มีกระจกให้สำหรับผู้โดยสารนั่งนะแฟนกับภรรยาแต่งหน้าไปทาลิปทาเอยไปโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูรอบคันไปดูข้างท้ายดีกว่าว่าข้างท้ายมันกว้างมันใหญ่ขนาดไหนน้องแพมลงรถ
อืม อ่าโอเค
อ้าวรถล็อก นี่จ้าโอ้โหเปิดเข้ามาเนาะคิดว่าอีกโลกเลยข้างในแบบว่ามืดตึ๊บฟิล์มติดดีมากครับผมนะกล้องกล้องหลังมีให้เรียบร้อยพี่นะเปิดกระโปรงรถโอ้โห คันนี้สามารถพับเบาะได้ไหมน้องแบมจ๋า
ไม่ได้
พับได้
อ่ะได้เหรอ
พับได้นะจ๊ะพับได้กันกดปุ่มนี้ไปนี่ดันเข้าไปนี่นี่ง่ายๆนี่พับเบาะได้ตรงนี้สามารถถอดออกได้ครับผมแล้วถามว่ามีอะไรมาให้กันบ้างนะจ๊ะนี่มีอุปกรณ์ชุดซ่อมมาให้อยู่ด้านล่างนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะของดีเราก็ชอบโชว์นะ
เฮ้ยสุดยอด โอ้โห
ยางลงยัง
ยังใหม่อยู่เลยเนาะ
ใช่จ้ะยางลง
เหมือนไม่ได้ใช้งานเลย
ใช่จ้ะยางลงยางอะไรพร้อมเครื่องมือนะมีมาให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับผม
<laughs>
มีอะไรทางไหม พอแล้วแหละนะแบบนี้เลยนะครับผมสวยๆงามๆกิ๊บๆแบบนี้แนะนำเลยพี่เอาไปใช้ไปขับกันนะประมาณนี้เดี๋ยวให้ใส่นะแล้วเวลาปิดนะพี่ลูกค้าบางคนนะหรือว่าแบบผมก็เองหรือว่านะชอบปิดตรงนี้นี่จับปิดแล้วเป็นไงมือเปื้อนสิครับผมเขามีที่จับมาให้อยู่ตรงนี้นะ
อ่า
นี่สอดเข้าไปปั๊บดึงลงมาปิดปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บ
เรียบร้อยแบบนี้แต่ปิดเบากว่านี้ได้ก็ดีอย่าเพิ่งไปไหนมาดูไฟท้ายก่อนนะ
เอา
ไฟท้ายเป็นไฮโดรเจนแบบนี้นี่นี่คือไฟแบบเปิดนะครับผมไฟถอยมีมาให้ครบจบเซ็นเซอร์หลังก็มีมาให้คันนี้พิเศษพี่ผมทำปลายท่อมาให้พี่ด้วยครับผมแล้วดูรอบคันนะมามามาพี่จ๋าสวยไหมพี่อยากได้ไหมพี่แสนห้าพี่ได้แค่นี้นะไม่ถึงแสนห้าเลยกันเนี้ยตกหนึ่งสี่แค่นั้นเอง
เฉพาะใน
เฉพาะในนี้นะซื้อสดพร้อมรับเล่มครับผมซื้อสดพร้อมรับเล่มนะเล่มก็ได้ประมาณเจ็ดถึงสี่วันทำการแต่วันนี้นะพี่ถ้ามีอะไรสงสัยนะแอดบ้านเขียวมาได้ที่แอดห้าห้าห้าบีหรือโทรเข้ามาที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สาม เก้า เก้า แปด แปดนะครับแปดสามตัวนะอย่าลืมโทรมานะเราคุยกันสวัสดีครับ